เมื่อคลิปที่แล้วผมและคุณซีโชว์วิธีการเล่นที่ผิดพลาดของการเอาชีวิตรอดในป่าเป็นระยะเวลา 99 คืน ถ้าคุณคิดว่าพวกเราเล่นกากแล้วเราก็ Jokes on you เย้พวกเราตั้งใจที่จะเล่นผิดพลาดเพื่อให้พวกคุณดูแล้วไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างเฉยๆใช่ไหมคุณซีเมื่อคลิปที่แล้วพวกกูไม่ได้เอาจริงเฉยๆพวกกูแค่ลองเกมพวกกูแค่แบบอูอีอาเล่นเฉยๆพวกผมจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเล่นครบ 99 วันก็ได้นะเว้ยเพราะว่าเกมนี้ผมลองไปศึกษาดูแล้วมันเล่นได้เรื่อยๆมันไม่มีวันจบเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคืออะไรรู้ไหมคุณซี
ใช่ เราจะต้องเก็บเด็กทั้งหมด4คนมาอยู่ในแคมป์เราไม่ใช
Oh my god เก่ง่จังเลย
4คนนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ใช่
4 คนเหรอกูให้สูงสุดเลยนะ20 วัน แบบเอาชีวิตรอด
โอเค
99 วันเนี่ยทุยไม่ 20 วันพอเฮ้ยเดี๋ยว เริ่มเลยเหรอ
อ่ะเริ่มเลย เราต้อง speedrun ไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยใจเย็นดิ 20 วันเหลือเฟือคุณซี
20 วัน 4 คน
มึงกำลังเล่นกับใครผมชื่อคชากูโคตรเก่ง
โอ้ไม่ โอ้โห ไม่แล้วมึงไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อตัดไม้
ฮะกูอยู่ตรงนี้
นี่กูมี ทริคอย่างหนึ่งคือเราจะต้องวางเราจะต้องปลูกต้นไม้รอบๆแคมป์ใช่เพราะว่าตอนคืนเราจะได้แบบ ตัดได้เลยจะได้ไม่ต้องไปไกลๆ
Oh really
ถ้าไปไกลๆใช่
ไม่จริงขี้โม้ไม่เชื่อคุณซี
เฮ้ยแล้วก็มันจะมีช่วงประมาณวันที่2มั้งมันจะมี trader มาตีนกระต่ายนี่สำคัญมากเลยเว้ย
แล้วเราหาจากไหนเราหักตีนจากกระต่ายมาเลยเหรอ
ก็ตี เราก็น่าจะต้องฆ่าหมาป่าเพื่อเอาตีนกระต่ายนะฮะ
ฆ่าหมาเปล่าตีนกระต่ายคือเราไม่ได้ฆ่ากระต่ายเพื่อเอาตีนกระต่ายเหรอ
ไม่กูพูดเล่น <laughs> เอานั่นแหละนั่นแหละฆ่ากระต่ายนั่นแหละนะฮะ
โอเคว่าทำไมกูรู้สึกงงๆกับชีวิต
โอเค เดี๋ ยวกูวิ่งไปนี่ดีกว่าเปิดกล่องก่อนดีกว่า
เฮ้ยเปิดด้วย
ผมว่าในอนาคตมันจะทำหมาโอ้โหกูได้เป็นบล็อกชีสเหรอ
No คุณซี มึงบังกูตรงนี้
กูเดินผ่านเหรอใช้เวลา1 ชั่วโมง
ใช้เวลา1 ชั่วโมงในการเปิดเฮ้ยสเปียร์
<laughs> โอเค นี่เขาเรียก speedrun ของจริงนะชา
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ยาโอ้โหกูได้บล็อกซีดมาเยอะ
โอ้ คุณสิโอ้โห ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่ง โอเค <laughs> ห้ามเดินผ่านจริงเลยเมื่อกี้
เออโอเค
ไปเว้ยกลับแล้ว
โอ้โหคุณซี
ตอนคืนได้อะไรมา
จับพัดลมจะเอาไปเป่า
เสียงอะไร
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้น่ากลัวจังเลยนี่ไงล่ะนี่
เอ้ยอย่ายิงมันเปลืองกระสุน
โอเคมันไม่ตายใช่ไหม
<laughs> มันไม่มีตายมันเป็นแค่ตัวละครแบบมันหลอกเราเฉยๆแบบให้เราอยู่ในแคมป์อ่ะ
Hello.
ผมมองว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมีนะเว้ยเราควรจะเป็นที่ต้องมี crafting bench 2 ก่อนนี่เรียบร้อย craft โดยไม่บอกเลย
ใช่ ใช่เราต้องคราฟเลยฮะ เฮ้ยเออว่ะอาหารนะเว้ยจำเป็นมาก
เออเฮ้ยนี่ไงคุณซี
เฮ้ย กูได้ตีนกระต่ายมา
ใช่มึงควรที่จะเอามาแลกกับ NPC ผมอยากรู้มันจะได้อะไรไหนดูหน่อย
นี่เนี่ยก็จะอ่ะกูให้มึงกูมีอยู่2อัน
นี่เฮ้ยโอ้ยล้มเลยล้มเลยมันทำอะไรเนี่ย
เราสามารถเลือกได้เว้ยว่าเราจะเอาอะไรแซกแน่นอน
อ๋อ ผมเอากูแซกเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย มันบอกเราต้องเอาอะไรอ่ะมันบอกจะเอาหนังหมาป่าก็จะ
นี่อะไรอ๋อหนังหมาป่ายังไม่ได้ฆ่าหมาป่าเลยมา เดี๋ยวผมจัดการให้หมาป่าอยู่ไหน
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้า
โอ้ my god เจอกูหนุ่มหน่อยหนุ่มหน่อยไม่เห็นมีหนังเลยอ่ะ
เนี่ย ยิงไปเลย เป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยจากการเลย
นี่เหรอโอ้โหกระสุนกู จัดไปดี หนุ่มหน่อย
การฆ่ามันเออ
คุณซี
เออ
ผมลองไปอ่านในคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วเขาบอกว่าที่เราไม่เจอหมาอีกหนึ่งตัวเพราะว่ามันติดกำแพงอยู่เราจะไม่ได้ต้องขยายอันนั้นไปก่อน
เออ ใช่เราจะต้องขยายไฟ
นี่ผมเพิ่งรู้นะไม่งั้นคลิปก่อนเราก็เอาตัวรอดได้แล้วก็19วันเฮ้ยชิวๆอ่ะผมบอกว่าพวกเราไม่ได้เอาจริงเฉยๆทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอหนังแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ไปก่อน
ไปก่อนใช่ไหม
เอาเด็กก่อนเลยอ่ะวันนี้จัดการ อย่างรวดเร็วเอาเด็กใส่แทรกไป
อี
เฮ้ยแต่ว่ามี
put in sack
โป๊ะโอ้โหได้ flashlight
random ปั๊บโอ้โห ได้แก๊ส
ได้อะไรมา
ฟิลอะ หนังหมาป่าเอาอะไรดี
มาแล้ว เย
Good
้
Act ใช่ผมต้องเอา Good Act เฮ้ยดีว่ะเห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนพวกกู pro player
ใช่อันนี้คือเราเอาจริงมากเว้ย
ผมบอกแล้วเนี่ยคุณซีมันเพิ่งจะวันที่3เอง20วันโอ้แม่งชิวๆนี่มีองุ่นด้วยเบอร์รี่ไอฮาน
เฮ้ยถ้าไม่อยากให้วันไวนี่เราไม่ต้องคราฟเตียงเลยเอาไหมล่ะ
อ้อหรอไม่หรอกเราจะเป็นที่ต้องแบบ
เออ
time skip ด้วยคุณซี มึ
โอเค
งไม่ made in heaven
อันนี้ที่เก็บไม้ อันนี้ เก็บของ
Wood rain storage นี่เก็บคือเก็บเนื้อเหรอคุณซี
เนี่ย ใช่เนี่ยเราเอาเนื้อมาใส่
คือเราเอาวางไว้โง่ๆไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มันก็ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราขยายใช่ป่ะไอเนื้อเนี่ยมันจะโดนทับเว้ยมันจะขยายอ่ะ
อ๋อเหรอแหมพอเล่นเป็นแล้วแบบคราวนี้ไม่ง่ายเลยเนี่ย
เออรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรก่อนไงอันนั้นคือ first time เลยด้วยกูไม่เคยเล่นเลยนะ
บอกว่าพวกกู pro player
โอเคเรียบร้อยครับ
no ดูถูกห้ามดูถูกพวกกู no
เออ
เออ
นี่ไง
<laughs> จับโยนเข้าเตาเพลิงเลยเหรอ
<laughs> บินเลยเออเมื่อกี้
บินเอ้ย
โอ้นี่ไงต้นไม้โต
เฮ้ยนี่ต้องการ alpha wolf ด้วยคุณซี
โอ้โห
เป็นหนังแบบธรรมดาไม่ต้องแบบ
เฮ้ยได้
alpha oh my god so alpha
มีนะพาไปเอาไหมมึงมีปะ
ไม่มีคุณซีเขาต้องการของแบบของดีอ่ะซึ่งเฮียไม่มีให้
โอเคเฮ้ยต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวค่อย
เนี่ยแย่จังเลยอ่ะไม่งั้นเราอาจจะแลกปืนก็ได้นะ
ไป เรารู้ก่อนดีกว่าตอนนี้กูต้องมึงดูเห็นปะหน้าขวามืออะระยะการปั่นมันไกลกว่าหมาปกติ
โอ้ my god อันนั้นตัวโตๆอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วมาดู ใช่ใช่อันนี้ฟ้าข้างล่าง
โอ้ว้าวไอ้สีฟ้าเนี่ย
นั่นแหละเอาฟ้าหมดเลย
ว้าวเฮ้ยโอ้ my god กูเจอล้อกูสะดุ้งอะไรวะ
นี่นะจ้า
อะไรอะ
มันคืออะไร ตึกเนี้ย เฮ้ยกูไม่เคยเห็นตึกนี้นะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปดูไหม เฮ้ยเข้าไปดูไหมในตรงเนี้ยทางเข้าเลย
เออ
ฮัลโหล
เฮ้ยกล่
ไหนอะ ไหนกล่อง
องแบบ ultimate
เฮ้ย not true it's not true คุณซีอะขยับนะเว้ยถ้าขยับทีแม่งกูนับหนึ่งใหม่
ปุ๊บ โอ้กูได้ strong axe มาก็ช้า
โอ้ พระเจ้า เหรอใจอันซัด
โอ้ shit
โอ้ 25โอ้
โอ้ shit โอ้ยก็ช้ากูจะตาย
โอ้งั้นหนีก่อนหนีก่อน
โอเคตรงนี้เราปล่อยไปก่อนนะฮะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้กล่องอีกแล้ว
โอ้
นี่ของดีอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยกูเห็นมึงทำหน้าว้าว
<laughs> กูจะเก็บ
เฮ้ย ได้กล่องซีดผมได้กล่องดอกไม้
เป็น โอ้ซีดโอ้โหโคตรโง่เลย
เฮ้ยคุณซีตอนกลางคืนว่ะตอนกลางคืน เห็นไหม
โอ้สบายอยู่ไปกลับก่อนก็ได้ อุ้ยเดี๋ยวชาร์จไฟฉาย
อ๋อ my god คุณซี yeah I think we done
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ดันมันไม่มี นี่
เฮ้ยคุณซี
เยอะ
มันอยู่หลังมึงอะ
ใช่กูฉายหน้าไปแล้วเยอะมันพูดอย่างเงี้ย
เยอะ <laughs> ไม่ใช่เหรอวะมันพูดเยอะเลยเหรอ
ใช่ มันพูดเยอะ เยอะ
<laughs> แม่งเจอ flashlight flashbang กู
โอเคกูได้อะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้ seed box เอามาทำไมเยอะแยะวะ คนเราจะเอา seed box มาทำไมเยอะแยะวะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่คุณซีเดี๋ยวกูจะไปสำรวจในโรงพยาบาล นี่โรงพยาบาล
มันเป็นห้องน้ำก็ช้า
เฮ้ยมันเป็นโรงพยาบาลคุณซีเชื่อกู โอ้นี่ไงกูบอกมันเป็นโรงพยาบาลเนี่ยกูมี
ตรงไหน
med kit ด้วย
อ๋อเออวะใช่ อุ้ย กูเจอเหมือนเป็นหมา ว้าววิ่งก่อนก็ช้าเอาฟ้าเต็มเลย
โอ้น่ากลัวจังเลยโอ้ my god นี่แม่งกระสุนมีแต่กระสุนไรเฟิล God bro
แต่กูไม่มีไรเฟิลดิ
Oh my god คือเราจะไปหาจากไหนได้วะนั่นน่ะ
อะไรไอ
คือนอกจากแบบรูทอะ หาจากไหนได้เอาไปแลกงี้เหรอ ฮัลโหล โลคุณซี โล โอเคทุกคนผมคิดว่ามันน่าจะจบแล้วนะครับดูจากสภาพ ผมคิดว่าคุณ <laughs> Bro this is so ass
อุ้ยมีเครื่องบินด้วยนะ
ไหนจริงเหรอ
เออ
โอ้กล่องยักษ์โอ้
เดี๋ยวดู
my god skibidi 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 คุณซีมึงมาตรงนี้ จบแล้ว
ไหน ไหนกล่องยักษ์เลยเหรอ
ใช่โอ้เจอคุณนายมันไงวัวนารูโตะไอฮา
เฮ้ยโอ้โหแต่กูได้กล่องทอง มีเท่าไหร่อ่ะคุณนายอ่ะ
เหรอ คุณนาย อุ้ยป่าได้เรื่อยๆโอ้
โอ้คุณนายแล้ว
my god คุณซี this is it มันจบละมันจบละมึงดู
โว้โว้กชา
คุณนาย
มันของดีนะเว้ย
ใช่เนี่ยมันจบละ โอ้โหโอ้โห คุณซีดู
จบเกมเลยเหรอไปดิไปเก็บจ่ายเลยีเออเฮียเก็บไว้เถอะก็ชา
ของด เออกูเก็บไว้แล้วไม่ต้องห่วงเนี่ย
เฮ้ย ไปเลยเด็กนี่เอ้ยทำไมไม่มีกล่องให้เราเก็บวะ
เด็กคนที่สอง เออไม่มีกล่องไม่กล่องเราได้กล่องระดับเทพไปแล้วไอ้กล่องระดับเทพตะกี้มึงเปิดได้อะไรอ่ะ
เปิดได้ Giant Sack 25 อันก็
Oh no
เรียบร้อยเฮ้ยของดีนะ
เรียบร้อยมึงอ่ะจบแล้ว
ของดีนะเว้ย
ดูเจอคุณนายกูนารูโตะ
โอ้โห
เฮ้ยกูสแปมได้รัวแม่งโคตรขี้โกงเลย
เฮ้ยมันมีกี่ชิ้นมันมีเท่าไหร่อ่ะ
ฮะมันไม่เขียนบอกผมคุณซีมันแค่เขียนว่าคุณนาย
เหรอ
ใช่มันเขียนคุณนายเฮ้ยมีเฮ้ยมันบอกผมว่าแย่แล้ว
มาแล้ว ตึงมาแล้วยอ 200 กว่าไหมเหรอ
ใช่แล้วกูแม่งกดเล่นโอ้
ใช่มี 200 กว่า
my god กูไม่น่าเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเพิ่งเห็น
แค่นี้ก็ถือว่าสบายแล้ว
ใช่ผมนึกว่ามันมีแบบเธอจะอยู่กับฉันตลอดไปอะแต่มันไม่ใช่ไง
<laughs> มันไม่อยู่กับมึงอะดิ
เฮ้ยมาแล้ว
คืน นี้
ไอ้พวกเบียวเอ้ย
เออไปเลยอะโชว์ดิคุณนายมึงอะ
ไหน กูนินจาจอมคาถา
จริง เออโอ้โหเฮ
โออีอีอาไหนวะ
นี่เฮ้ย
นี่เหรอมาแล้ว
นี่ไง เออ
เจอกู
เรียบร้อยอยากใส่ไฟเลยเอ้ย
เฮ้ยคุณซีระวังระวังหลัง
เออมีอีกตัวก็ยังมีอีกตัวหนึ่ง
เรียบร้อย ไหน
มันติดตรงไหนหรือเปล่าวะ
โอเค แม่งมันติดอยู่คุณซีเราแบบสแปมได้
โอเค
free damage free damage โอ้ drop แล้ว drop แล้ว
เออเรียบร้อย
gem
เรียบร้อย
มานี่นี่มึงมาดิ
โอเค
เฮ้ยเจ้ากวางมึงหายไปไหนวะเนี่ยลูกน้องมึงดูเอาไว้ นี
<laughs> เผาแม่งเล่ ย
คุณซีกูเจอ Squid Game Squid Kid เด็กปลาหมึก
ไหนอ๋อ
โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันเด็กปลาหมึกเนี่ย โอ้รัน ว้าว story สุดสยองโอ้ no one care no one care about you
โอ้มันคือหมี
มีเหรอคุณซีกูเองโอ้ยโอ้ยมันมีเยอะนะ
เออ
คุณนายคุณนายเฮ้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 ย ทำเป็นเล่นไปคุณนายคุณนายโอ้โหตัวแตกเลย
เอ้ย โอ้โหเนื้อกระจาย
เฮ้ยคุณนายเรียบร้อย
เนื้อกระจายโอเคเก็บก่อน25 อันนะกูสามารถเก็บได้นะฮะตอนเนี้ย
โอ้โหใช่เหรอกูแม่งมีโอ
มัน ของดี
้ my god อิจฉาเลย
เดี๋ยวกูเก็บเนื้อเดี๋ยวกูเก็บเนื้อเองฮะ
เออ
โอ้ตัวแบบแตกแบบแหละไปเลยนะเมื่อกี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยไป
เอามึงเก็บไปหมดแล้วดีดีอย่างเงี้ย
โยโย่ ไอเด็กไอเด็กเก็บเด็กเก็บเด็ก
มีกล่องไหม ไม่มีกล่อง
มีในห้องนี้ต้องมีดิ
เด็ก Squid Game เฮ้ยบุญซีคุณนายกูจะหมดแล้วคือกูเล่นเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้
เฮ้ย มีอะไรให้เก็บไหมวะ
<laughs> จริงจริงๆคุณนายกูจะหมดแล้วว่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรฮะ
นึงกูเก็บไมโครเวฟก่อน
มีกูอยู่เฮ้ย Giant Sack คชา
ไหน <gasps> Oh my god is that giant sack Oh my
Oh my god ดัมมา
เฮ้ยเรา จัดการตัวอัลฟาไหมเฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละคุณซี แล้วมันไม่ drop หนังอะ
เฮ้ยไม่มี โอเคเดี๋ยวเราต้องไปขยายแล้วอ่ะคชา
ขยายอะไรขยายใจ
ไม่ขยาย
เฮ้ยโอ
ไอ้นี่
เค
ไฟของเรา
มันจบแล้ว
กูจะหาอัลฟาวูบให้มึงก่อนเดี๋ยวอัลฟาวูบอ่ะ
ผมเจอไรเฟิลแล้ว
โอเคเราใกล้ถึงบ้านยังโอเคเราใกล้ถึงแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยคุณซี
อ้า ว้าว
ว้าวไฟดับ
ไม่มีอะไร
อะไร
เยี่ยม
ทำอะไรตาบอดนะตาบอดเลยหนุ่มน้อยไปเลยมึงอ่ะ
ไงเราก็เลยแบบ
คนสุดท้ายคือโคอาล่าคิด จีสทำไม
ใช่เหรอ
ตาน้องแกเป็นอย่างนั้นวะ
ไหนโคล่าคิด
ทำไมก็เด็กโคอาล่าแม่งหลงป่า โอ้
ฟาวอ๋อนี่ไงเป็นไรกัน
แม่งโดนอุ้มไปเลยว่ะ
เฮ้ยเราไม่ถึง20 วันหรอกแป๊บเดียว
จริงๆจริงๆเนี่ยจริงๆจะไปตอนนี้ก็ยังไปได้เลยกูมีคุณนายอยู่เนี่ย
ไปได้บ้าอะไรอะไฟเรายังไม่ถึงขั้นสุดท้ายเลยก็ช่างมันไม่เปิด
นอหรอมันต้องขั้นสุดท้ายก่อนนอ
เออเนี่ยเดี๋ยวฝนมั้นตกด้วยเราต้องรีบตัดไม้ทำอะไรก็ได้
โอ อย่างนั้นเราแวะเข้าไอ้ตรงนั้นไหมคุณซีเผื่อเราอาจจะเจอเชื้อเพลิงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันจุกอะ
นี่เจอละ ฮ่าฮ่าคุณซีมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยเออ
เรียบร้อย
นี่เหรอที่มึงบอกค่ายทหาร
เฮ้ยในนี้ อันตรายหรือเปล่า
เฮ้ยใช่คุณซีมันมีคนอยู่ข้างในเต็มเลย มึงลองกระโดดดูดี
เฮ้ยค่ายทหารเหรอวะ มันจะเป็นค่ายทหารได้ยังไงวะ โอ้ เริ่มไหมโอ้โห
นี่ไงล่ะไรเฟิล โอ้แม่งมันยิงหนึ่งนัดแล้วมันต้อง reload เนี่ยนะ
เออดิ
โอ้มันยิงเราได้ด้วยโอ้ นี่ล่ะมึงอ่ะ
กูช่วยยิงนะฮะ
เฮ้ยอะไรโอ้คุณซี กูโดนกับดัก
ฮะ
help
อ้าว
โดนอะไรวะนั่นน่ะไอ้บ้าเอ้ย
เออ อ่ะเรียบร้อยไป
เฮ้ยนี่เนี่ยเจอเสื้อสุดเท่
ฟาร์ มเฮ้ยตรงนี้มันมีถังแก๊สอะไรไม่รู้อ๋อมันทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า
เฮ้ ยคุณซีผมว่าเราจำเป็นที่จะต้องรีบๆแล้วว่ะเพราะว่ามันใกล้แล้ว
มัน1 นาทีเนี่ยนะใกล้มันอีกนานเลยอุ้ย
เฮ้ยเจอกล่องทอง
กล่องของดี
เจอผมเจอกล่องของดี
เฮ้ ยกูเจอเอ้ยแปลว่าที่นี่มี3 กล่องแล้วฮะ
รอแม่งเจอ medkit ไอ้ห่าแย่แล้วเวลาจะหมด
ข้างบนนี้กล่องหนึ่ง ยังโอ้12 วิไม่หมด
ไม่คุณซีมันไกลแล้ว flashlight กูมีที่ไหนนั่นน่ะ
ใจแอน ไม่ไกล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 มี strong flashlight อยู่เมื่อกี้กูเก็บมา
Giant Sack โอ้เรียบร้อยกูจบแล้วเนี่ยชีวิตกูมันจบแล้ว
กูมีอยู่เอ้ยแล้วนี่อะไรอ๋อ
โอ้ Strong Axe
เอ้ยแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะไอ้กล่องทองอีกอันหนึ่ง
กล่องทองของกูมันอยู่ข้างในตรงบ้านตรงนั้นน่ะ
โอเคโอเคโอเคเก็บละ strong axe เนี่ย strong axe ทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
เอ้ยใช่โอ้นี่แหละความฝันกูเลย ใหญ่เหรอมึงอะใหญ่เหรอ
ถอนถอน ถอนถอนถอน
ถอนรากถอนโคน
ถอนถอนถอน
โอ้ ใช้เวลา
ถอน
ไม่ใช้เวลานานเหมือนกันด้วย
ถอน 10 ปีอะ
เออ
ตัดไปเลย10 ปี
Oh my god
เอาเรียบร้อยต้นแรกของกู drop เรียบร้อย
Oh yes yes finally
โอเค โอเคโอเคไป
บาบาเราขยายไฟได้แล้วอย่างเงี้ย
วันที่17
เอาหมดละ
โอเค
เรียบร้อยผมว่าเราขยายได้ โอ้
เรียบร
คุณซีคุณติดปากโอ้โห
้อย
this game
ไหนเป็นไง
คุณซีมาดูตรงกองไฟ
ไหนเอ่ย
Bro
โอ้
bro this
bro
sucks so bad oh my god แล้วผมจะควรจะทำยังไงอะทีเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะตอนเนี้ย
ฮะ
อ๋อ มึงต้องทำไงก็ได้ให้ไฟมันดับไว้ฮะตอนเนี้ย
คุณซีมึงล้อกูเล่นหรือเปล่า
<laughs> จริงว่ามึงต้องตายเว้ยแล้วกูถึงจะชุบมึงได้
มึงต้องตายเหรอ เฮ้ยคุณซีถ้าเกิดกูตายมึงลากบวกมานะ
ไม่เดี๋ยวกูชุบได้
เอ้ามันชุบได้เหรอ
เออ bandage ชุบด้วย bandage แป๊บนึงนะ
ชุบ แย่ละนับถอยหลัง
ใจเย็นใจเย็นกูชุบได้ไม่ใช่กูเล่นกับเพื่อนมาแล้วกูเล่นจบมาแล้ว เดี๋ยวมันต้องกดตัวอะไรชุบอ่ะ ไม่มันอ๋อนี่ไงไม่ใช่
Man I'm dead
อ๋อมันไม่มีขึ้นในนี่เลยนะมึงต้องใช้ Robux ละ
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมใช้ Robux yes โอเค โอ้โหมันต้องเสีย
มันไม่มีให้กดซื้อเลย
คุณสี่45บวก
เรียบร้อยไอ้แล้วของมึงอ่ะอ๋อมึงไม่มีของในนั้นใช่ป่ะ
ของกูยังอยู่ ใช่มันอยู่ในตัว ยังดียังดีก็ยังดี
โอเค โอเคโอเคโอเค
ดีหาอะไรนะไม่ดี
ต่อไป
กูเดินตรงเลยโอ้โหแม่งกูโดน alpha wolf ไล่อยู่
ใช่เหรอมีอัลฟาตรงนั้นเหรอ
ใช่อัลฟาเต็มไปหมดเลย
วันนี้มีอะไรมา
โอ้ no คุณซี
ฮะ
I hate to say this but look at this หมีประมาณแบบ 10,000 ล้านตัว
โอ้โห
โอ้ยฟ้าผ่าอะไรนั่นน่ะ
โอ้โห ฟ้าผ่าด้วย
เฮ้ยคุณดูหมีคุณดูหมีคุณมาดูหมีมันมีกี่ตัว
ไอ้มึงเอาหมาก่อนดีกว่า
เออกูจะตายห่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอ้ยโอ้
เฮ้ย
แย่ละ
โอ้โห
โอ้ โดน damage pure damage pure damage ฮ่าฮ่าฮ่ามาเดี๋ยวกูช่วยยิงเดี๋ยวกูช่วยยิง เฮ้ยคุณซีผมพูดจริงคุณในผมเหลืออีกประมาณ12แล้วกูมันจะแย่ละ
เฮ้ยกูได้อยู่
เออเคลียร์แล้วอย่างนั้นน่ะ
เรียบร้อย
เอ้
โอ
ยโดนฟ้าผ่าเกือบดับเลยเกือบดับเลย
้ นี่ไงฮิว ฮิวฮิวลงเลยฮะรีบไวจบแล้วครับผมสำหรับวิดีโอนี้ครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน
ยัง
โอ้โห กูได้แล้วกูได้บาเร
โอ้
นี
ผม่ได้ diamond
โอ้โหมาได้แค่ก้อนเดียวแม่งไม่ค่อยคุ้ม
ก้อนเดียวมันหอก <laughs> Diamond มันเงินนอกเกมใช่ไหม
<laughs> ใช่เอาไปทำคาร์ดอ่ะ ตึงโป้ตึงตึงมาแล้วก็จะ
เย้เฮ้ยผมได้แบชแล้วว่ะ
เย้ สี่คน
Orienteering
ไม่มีใครทำอะไรกูได้เลยอ่ะเพราะกูอยู่บนนี้
เออว่ะเฮ้ยดีอ่ะ ถ้ากูอยู่ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีใครทำกูได้แล้วเหมือนกัน
มาแล้วไอ้กวาง
เฮ้ยทำไมมันใหญ่กว่าเดิมวะคุณซี
มันไอ้นี่ไงมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันเลยใหญ่กว่าเดิม
เหรอโอ้ my god คุณซีที่บอกว่าไม่มีใครทำมึงได้กูว่าไม่น่าใช่แล้วมึงดูกูเลือดเหลืองแล้วเนี่ย Minecraft PVP เออนั่นแหละคุณซีสุดยอดเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว ปึ๊บโอเคเสร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหม
จบ เนี่ยแหละ
จบแล้ว
This is it
This is it
This is it
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยมีอะไรมันน่าสนใจให้เรา
28 วัน
craft ไหม No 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 craft no
ไม่มีเลย
ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าพวกเรานั้นสามารถช่วยเด็กได้ทั้งหมด
หมด
4 คนแล้วmission complete no 99 day ถามจริงเราจะเล่นยืดไปทำไมว่า
ใช่ ถูกต้อง ใช่เราใช้แค่เดือนเดียว
99 วัน
มันน่าจะเป็นแค่คอนเซปต์หรือเปล่า
เออ มันเป็นแค่คอนเซปต์นะครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรใช่
no นะครับ no เอาตัวรอด 99 วันแค่ 20 กว่าวันแค่นั้นก็เกินพอละ
ใช่แล้วครับผมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับกับ 28 วันเด็ก 4 คน
ใช่ใช่ใช่นี่จะเป็นการแสดง skill นะครับว่าพวกเรานั้นเก่งและหล่อเท่แค่ไหน
easy
เอาคุณซีมึงร้องเพลงปิดคลิปก่อน
โอ้ยกูร้องอะไรอะเธอ